สี่กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับนะ
วันนี้
วันนี้เราก็มานำเสนอมาแพะวะพะแวะ <laughs> มารีวิว
rbc สี่หนึ่งหนึ่ง
อ่าอะไรนะอะไรนะ
มากิตะ rbc สี่หนึ่งหนึ่ง
อ่า โอเคครับ
สั่งมาจากแอปดำ
นี่ อันนี้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับนะอย่าลอกเลียนแบบนะครับนี่คือการรีวิวสินค้า แบบ ตรงตัวเลยนะ นากิตะ อะไรนะนากิตะอะไรวะ
มากิตะ มากิตะ rbc สี่หนึ่งหนึ่ง
โอเค นากิตะ rbc หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งโอเคลิ้นมันก็เริ่มพันๆกันนิดนึง นี่เป็นเครื่องตัดหญ้าแบบ ระดับแรเลยนะแล้ว แบบอึดทนนานนะครับนะนี่เรากำลังแกะเลยนะครับ
อันนี้เป็นก้านครับอันนี้เป็นก้าน
นี่ นี่ นี่ดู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 
ปึ๊บ
นั่นนั่นนะ ดูดูคาร์ดดูถ้วยคาร์ดดูจานคาร์ดด้วยนะ จานคาร์ดไม่เบี้ยวนะ
ลองดู
ถ้าเกิดไม่เบี้ยวโอเคอยู่มันจะไม่ทำให้แกนสั่น นี่เป็นเครื่องนะครับ แล้วน้ำมันเครื่องซื้อไปอย่าง
มีอยู่ แต่ไม่มีน้ำมัน
โอเคนี่นะครับ นี่คือคัตเตอร์ คัตเตอร์นะครับนะใช้คัตเตอร์ คัตเตอร์เราไม่มีครับนะเราใช้เคียวเกี่ยวหญ้านะ
นี่ครับของข้างใน
โอ้นี่ นี่มีอะไรให้นี่เป็นเครื่องสองจังหวะนะแบบผสมออสลูปเอาใช่ไหม
ใช่
นี่ นี่อันนี้เป็น แง่นแง่นเอาไว้แง่นแง่นนะครับ
นี่เป็นตัวตัวเบรก
แง่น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 มีล็อกด้วยนะแบบเราไม่ต้องกดแง่นนานนะครับนะมีตัวล็อกให้ด้วยนี่ โอเค เอาออกมา
เราจะประกอบเลย
นี่ อุ้ยเขามีแถมมาให้ด้วยนะเนี่ยนี่คือพร้อมพร้อมตัดเลยใช่ไหม
ตัดเลย
นี่มีใบมาให้ด้วยนะครับ อันนี้แบบเป็นใบพัด มีใบวงเดือนให้ด้วยนะ
ไม่รู้เลยน้ำ
นี่ดูแล้วก็
ถอดปั๊มหรือเปล่าเธอลองไปดูปั๊ม
อันนี้บัง อันนี้เขาเรียกอะไร
บังบังเอบังบัง
บังก้อนหินนะ ไม่ใช่บังโคลนนะมั้งถ้าเกิดบังโคลนของรถเนี่ย อ่า มีแบบเอ็นมาให้ด้วยนะครับแถมมานะครับจานเอ็น คือว่าซื้อมาปุ๊บใส่น้ำมันเครื่อง ใส่น้ำมันเครื่องเสร็จใช่ไหม
ใช่ ใส่น้ำมัน
ผสมออสลุป
ออโต้ลุก
กับเก้าหนึ่งเก้าห้าคือใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องไปซื้อใบเพิ่มคือมีครบจบที่ที่นี่เลยนะครับสนใจสินค้าร้านเรากดคลิก